ได้06ด้วยแล้วก็ได้ 706ด้วย
ได้ซื้อ โอ้ได้3ตัวด้วย
ค่ะ
โอ้ดีใจด้วย เอียงแล้วก็ลมอีกต่างหาก สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีชาแนลนะคะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่10 มกรานะคะเป็นวันเด็กวันนี้คนคึกคักมากเลยค่ะมีคนได้รางวัลใหญ่นำไก่ มาทอด แจกคนผ่านไปผ่านมากินแล้วก็นำมาแก้บนด้วยนะคะ มีทั้งไก่มีทั้งไข่เลยค่ะนุ่นไข่ด้วย
ของเขามาเป็นหนึ่งนะตัวเดียวเลย
พี่เอาไก่มาทอดขายทอดแจกใช่ไหมข้างบน
ทอดแจกข้างบนนะคะเดี๋ยว
แล้วก็เอามาแก้บนตรงนี้ใช่ไหมน่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปทานได้นะคะ
ได้เยอะไหมคะ ได้ตัวไหนคะ
เราเดี๋ยวลานี่เลยก็ได้
ดอลลาร์นี้เลย
ได้06ด้วยแล้วก็ได้ 706ด้วย
ได้ซื้อ โอ้ได้3ตัวด้วย
ค่ะ
โอ้ดีใจด้วย เอาไก่มาทอดแจกอยู่ข้างบนแล้วก็เอามาแก้บนข้างล่าง ได้จากเลขทูบหรือเลขอะไรคะ
เลขทูปค่ะ
เลขทูบจุดเองใช่ไหม โอ้ดวงดีมากเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่แกแก้บนแป๊บหนึ่งนะ
แต่ว่าหยิบลอตเตอรี่ได้3ตัว
บรรยากาศคนคึกคักมากวันนี้ นี่เอาไก่มาถวาย
3ตัวตรงใช่ไหมพี่
โอ้อันนี้มีไข่ด้วย
ใช่ใช่
แก้บน แผงนึงเลยค่ะ
ค่ะ
ไข่ต้มหรือไข่ดิบไข่ดิบ
ไข่ดิบ
ได้2ตัวนี้จุดธูปหรือว่า
ไม่ ไม่ได้จุดธูป
ได้จากคิดเองอ๋อคิดเองก็ได้จ้ะ
คิดเองคิดเอง มีโชคมีลาภก็ได้
อ๋อโอเค จ้ะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าคนดวงดีนะเหมือนจะจุดธูปได้เลข2ตัวแล้วทีนี้ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วลอตเตอรี่อ่ะ เลขท้าย3ตัวลอตเตอรี่น่ะจะเป็นเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1แกก็เลยไปเล่นเอกชนก็เลยได้3ตัวของเอกชนนะคะ ไปขอพรปู่ข้างในเราถึงจะออกมาจุดตัวเลขธูปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูนู่นไก่แจกอยู่ข้างบนนู่น แจกอยู่ข้างบน กำลังทอดแจก ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วลง ทานเสร็จยังจ๊ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวรอไก่สุกแป๊บนึงค่ะ
หอบ โหเห็นว่านำมาประมาณ50 โล โอ้แต่ที่เต็มหน้าผากเลย เนี่ยคนยืนรอละ ได้แล้วไก่ทอด รู้สึกว่าจะทอดแล้วก็แจกไปเรื่อยๆลมแรงมากเป่าแก๊สนะ แก๊สไฟไม่เสมอ ก็ได้เวลาแจกแล้ว คือเขาจะเอาทั้งไก่ทอดแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยเนาะ
สองอันได้ไหมคะ
ได้
ได้จ้ะได้ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วผู้โชคดีที่นำไก่ทอดมาแจกออกมาจากไหว้ขอพรพญาเข็กเราจะมาจุดธูปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกับผู้โชคดีกันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะคะ ทุกคนจากเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเราก็แค่เสนอแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า
เขาจะไหนจะชอบกันได้ครับโต๊ะเจอแต่เขาโต๊ะอาจเขาจะเจอ ได้กันเลย
ที่เราได้503ตัวเลยนะ
พี่เขาซื้ออ๋อคนนี้ซื้อ2ตัวพี่เขาซื้อ3 ตัว
ได้สามโอ้ใช่ แล้วตัวเลขขึ้นเร็วมากเลยจ้า ตัวแรกน่าจะเป็น0ไหม
这伢去包多过去包来。
ค่ะเดี๋ยวผู้โชคดีแกจับปิงปองด้วยนะคะ
他干嘛了？
เสื้อดำ
เราไปปวดได้ปอเรา ไม่ย่าเอามาสักที
จะได้กินดีเที่ยวหมอจั่ว
เจ้านี่ดูสองสามเนาะ
ตัวแรก7ตัวที่2 8
อีสิจงใหญ่ตัวนี้เจ๊สาวายอ่ะ
781โอ้ เขาถ่ายอ่ะ สี่จ้ะ จับปิงปองได้781
ตามเพื่อถึง
ดวงดี แกจับปิงปองคน หาเทียบเลย
เป็นคุณได้ยัง
เอเลยหยีว่าเลยเป็นไรอ๋อประมาณนี้
โอ้เหรอ
อ่ะลุ้นเลขทูบกันค่ะกำลังลุ้นเลขทูบกัน
เรานั่นเต้าตัวเลยไม่นั่นเต้าตัว
ลุ้นเหมือนจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ แหมถ้าได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
ขอให้
ได้รางวัลที่หนึ่งเฮเลยนะ
ปู่ดลบันดาลให้เราได้ ก็จะดีมาก
อ่า
รางวัลที่หนึ่งมันจะยากหน่อยแต่ว่า 2 3 4 5อันไหนก็ได้หมดละ
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก เลขตรงกันด้วย
เอาเลขอะไรเนาะ
นี่ไง
ฮัลโหลฮะ
ตาเจ๊ได้
อ๋ออ๋อต่อไปอ่ะก็เนี่ยต่อไปอ่ะ เออ จำเลยเจ๊เลยว่าง อ๋อตัว
โอ้ถึงบ้านบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามแล้ว
ตัวละ
อยู่บ้านแต่ว่าตัว เราไม่อยู่บ้านที่บ้าน
ตัว จับปองแล้วช่วยช่วยอีเทีย
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนาะประมาณ
จะค่ายแล้ว
088
เฮ้
088เมื่อกี้จับปิงปองได้7
88
871นะ
ฮะ
ลูกปิงปอง
781
781
89
7
ปิงปองอ่ะได้316มันออก16ล่าง
ล่างเนี่ย
ใช่
ซื้อไหมล่ะ
เนี่ยไม่ได้ตัดไป
อ๋อเล่นแต่3
ตัวตัดแต่
อุ้ยลมแล้วลมแล้ว
ถูก
เอียงแล้วก็ลมอีกทั้งหาก อ่ะ นี่ค่ะ088จ้านี่088เออ ช่องเราก็เป็นแค่แนวทางนะคะ คลิปช่องเราเลขช่องเราอาจจะเยอะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ให้เลขด้วยตัวเอง เราจะมาถ่ายผู้โชคดีที่มีโชคจากพญาเขตนะคะ ผู้ที่ได้โชคจากพญาเขตมาแก้บนอะไรประมาณนี้นะคะ ดวงใครดวงมันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า ของอย่างนี้อยู่ที่ดวงจ้ะ คลิปนี้จบก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ